ทุ่งไม่หาไอ้เนีเอขาอาจจะเป็นหนึ่งบุคคลนั้นที่อยู่ในอะบตูเปตลาดมีแบบอะไรบาะตีมากดารเสียชีวิตอะมาตีทาเลยลูีากระีต่ปูนไมาเลยผีเนี่เนี่ยปนอเราจะมาตรลาพยาชนาเลยีเนเน่ยปนอข้างบนเหรอไปกูต้องรีบดูตรงนี้กูเสียว ทีมอะไรไม่แม่นจริงอ่ะแม้แต่8,000กว่าบาทสวัสดีนะพี่นะโตเก่งมั้ยฮะเก่งดิกูยังขนลุกเลยเดินมาเนี่ยนี่เหรอตะแกรงดูส่วนตะละตะลุยเลยสมมุตินะโหโหอ้าอย่างนี้มีอ่ะเนาะจริงๆมันอยู่ของมันแบบนี้ไปเอ้ยนานๆบ่าวว่ะนี่ตึกเลยใช่ตะโกนแล้วแม้ทุรน่ะกูมาใจโชว์โชว์หน่อยเนาะเอาอะไรโหแม้ตกท่าเลยโล ต่ไมห้ดมหูจานอดวงจิตดงยาดควยมโอ้สึผีสางยังไม่โอ้นี่กว่าจะถึงข้างหลังกูบอกเลยมึงกับกูสะบักสะบอมแน่เชื่อไหมเพราะอะไรรู้ไหมวันนี้วันพายญ่สองกูขนแม่งสู้ขึ้นสันหลังเลยเมื่อกี้นี่ตีลาตีนีกาแยาจินิสโรง่ายจะตีนี่ต่กูร้องแผนะบ่กางูนไป เสียงนี้มาโหฮะเสียงเค้ามั้ยเสียงไหนมานะเอ้ยเสียงข้างในห้องทุกห้องเลยดีกว่ามั้งกูตันจ้าเลยไอ้ตาเหี้ยมาหน่องมาตะคุกๆกวยรอดะอตันมันเป็นเสียงของเจ้าเพียรหลูกวยรอดะตันจ้าเหรอเนาะมันเป็นห้องน้ําเนี่ยนั่นอ้อฟังนี่น้ําท่วมเหรออะไรเอ้าไอ้ตัวไอ้ปะไดนี่ต้องดูนี่ไอ้บายเลโลน้ําท่วม อือไหเลยลูนี่ก็พี่ก่อนอย่าเพิ่งเออดีให้มันมีไหวพริบหูไหวพริบตาไปเนี้ยดีที่มันห้องอะไรนะมันเป็นห้องน้ำเนี่ยน้าข้าบาคาเล่เนี่ยฟังดิข้างก็อือยิ่งจะข้างละข้างอะไรด้วยละอ๋อนี่ต็ที่นี่รอพี่ก่อนอือกู้สองเนี่ยกู้สองเนี่ยอย่าเพิ่งข้างอะไรเนาะล่ะ โล่นเอาดีให้มันมีไหวพิบผูไหวพิบตาไปเนียดีก็เน่อานน้นนี่งมอบออานะมาอันีมาพาเนาะกูอยมนี่ยมา่ดูแต่ม่โหดเแบบที่ก็ต้่มาแต่มีสิออเลยนะแปดพันคนนะพี่นะกราบขอรังใจคเราแช่สองแช่นะอคุณที่เมตพี่นะ เออมันขนมันสู้แล้วก็ยอมรับว่ามันเกร็งเนื่องจากโลที่นี่แรงที่เได้ยินเลยย้นท่าเลยผมเนาะมันสะสมมามาเลยเจ้าบุกเอาเนี่ยชั่วโมงดีกว่าไปเดินเข้าไปตัวอะไรเสียบตัวเลยเสียบตัวเลยอันนี้เดียวนใช้กูบิ๋วไงใส่ดีแล้วมาไแบบรำดีบูรีเลย อันเนายกขานี้เลยปูจอกเลยเนาะไอ้อนอกมาก็อลางกองม่ึกท่าเนาะเอาถ่ามาข้างหน้าไหนเอ๊ะนำใหม่ยกขานี้เลยปูมาจอกเลยเด้ฝาจอกสอไอ้เดกขาซุละปูละซุตีท่าบ่เนาะปลอกจานนี่ซะแล้วบ่เนาะอาลัยไปนั่งเลยนะไหนชื่อมาบ่ได้ไทยเนี่ยแหละเด้ไหนไปมาเรต้มเฉาไอ้นี่ไต่น้ํามาเด้เอ้ยพี่จะบอกอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้เป็นคนกําหนดสิ่งไหนเกิดขึ้นเราทํางานตามสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทีนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะปล่อยผ่านไม่ได้เวลาเราเดินไปทางไหนเข<อ> <He i, S 2> ้าใจไหมดังแล้วเราเข้าทุกจุดไป<อ> oh. ไม่ต้องอห้องรู้เหรอ hey, hey. อะไรข้าไปคารลโอเชี่ยคาแล้วไหนอ่ะเาอ่ะเป็นบอเลย ไปน้ามาเลยต้องเชาไหนมึงเป็นน้ำหมดเลยยไม่หาการวนพี่จะบอกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้เป็นคนกำหนดสิ่งไหนเกิดขึ้นเราทำงานตามสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะปล่อยผ่านไม่ได้เวลาเราเดินไปทางไหนเข้าใจไหมเข้าใจไหม นั <muitas S 2> ่งแล้วว่าอะไรกันตัวโลชิมบ์ติดเนื้อตัวเปลี่ยนออกป่ะเนาะอ๋ออกลงก็จะมาเบ้ป่ะเนาะตัวเนี่ยรายได้มีในไอ้อย่างเดียวแล้วตรีธามั้ยเดี๋ยวไปเกลียวจะไปนะอกลเอาในมาเป็นเนี่ยปาชิร์เลยสุดาก็คู่จริงโหอาทิตย์เปรียบเนี่ยตัวเกลียวจะเนี่ยเข้าตรงนั้นตัวเนี่ยเนี่ยมาตัวสกาเกลียวจะไม่ออกเลยแล้วแต่สภาวะมันพาตัวสภาวะย้ายไปแม้แต่ तू तू เกลียวเลยเว้ยเจอเราก็มีมันมีเสียงขยับไม่ดีเฉยในเปเนี่ยปาผิดเสร็จสรเอาไปอย่างนั้นเลยเนาะจะเกิดข้อสงสรรนี้ พ่รามาการีย์ตีมามันจะเกิดความใส่ใจว่าอ้าวมีเสียงแล้วทำไมไม่เข้าไปแต่แม่แตนใจพรอเริ่มม่ยนะอะไรก็บอกเนาะตุกเบร์สกัมเรียนอย่ป่ะวะเผื่อวันใดวันหนึ่งกูให้มึงเดินเองคนเดียวมึงจะได้รู้ว่าคนเดินแบบไหนมีตรงไหนเข้าไปดูตรงนั้นเตี้ยเจ้าชีเนี่ยนะมึเจี้ยเท่ากวนใครเมย์แหละเออดีเออดีเก็บมาแล้วกันไม่ชอบหะไรร่้เปล่าปลุกชอบอะไรสุดละมันตีละาเมย์แหลมึงไม่ได้เหยียบไม่เหยียบมันในมูเ์เลยกูก็ไม่ได้เหยียบ เมินทีละบ่เนาะตะบอดทุกหัวโหกล้องยัดไอ้หนูอ่ะอะตันไปมาชิยชิเนี่ยโอ๋วัยได้บ่เออเยาะละโหเอ้ยเมื่อกี้มันอย่างงี้ไงคนหน้าตีเลยโซ่ว่าสเปนเลยลงอีเนาะเมียอ่ะโอ้โหมันก็เหมือนผีวะเฮ้ยเหมือนเลยหันไปแล้วแบบเนี่ยมันเป็นอย่างงี้ตอนแรกผมหันไปอย่างเงี้ยอ๋อคนหน้าตีปูซังพี่ทางกรรมัวกูอ่ะเล่ะจิได้อ่ะเออกูลั่นว่ะ นี <mile> ่ไงเสียงแม่งชัดมากอ่ะตะกะอย่าชินเลยใช่มาบ่อนอกมาตืบบิบ่ล่ะชินแหนชินๆเลยเว้ยอะโยเล่นสินี่นะละคว้ามาเว้ยตะกะอย่าชินเลยใช่มาบ่อนอกมาตืบบิบ่ล่ะชินแหนชินๆเลยเว้ยเล่นสินี่นะละคว้ามาเว้ยเล่นสินี่นะทุกรู้อีซียัดอยู่นี่เนาะ เป็นไงล่ะเปื <anch ie> ้อนเลยเดงัวจะตกใจรังนกไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็เหมือนหัวมันด้วยเออนึกว่ามีนล้าเดโหมาซะเป็นป๋องซาอย่าคุณน่ะตัวหมิ่นได้เดไอ้ดิโหไอ้เงาใต้เอ็นจิเนียร์ซะป๋องซาเม้เดไอ้ดิไอ้ไม้เถอะเป็ดกูไอ้เจียปะหน่อไอ้เสี่ยมาซะเป็นซุเหียะอากาศคัทวิงเข้ามาหาพ่อดีกว่าอากาศแตะเอาตุคาออกไปเนาะไอ้เนี่ยอยู่ในกางเลียว เวินราเคสได้เพวราชาบาเนี่ยถ้ากัดดูไรสดพ่ออยู่นะวิ่งเข้ามาหาพ่อนะแต่ก็ได้ที่นิโตรชีนเนี่ยอภิยวราชาบาเนี่ยมีอะไรแวบเมื่อกี้นะ่ยเมื่อกี้เอ้ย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 ตุ๊กๆมีอะไรกั๊อตแล้วเทมาเดินเข้าไปวุ้ยวินเน่เทเวินราเนี่ยเสียงห้องน้ำ เสียงไม่มารอบเลยเฮ้ยกัดขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ย,ยตันจาเลยเร็วๆกัตเติลากเข้เยอ่ปอดตะเขยเล้ตุตามยาวเลยดิวเนาะเออขึ้นมาลากเข้ลากเขที่เป็นลากเข้เร็วๆอย่าพาใครมานะกูบอกไว้ก่อนนะ กัดนี่พากูหล่นไหนนี่ปรุมาไม่ขอหลานปรุมาไม่ขอหลานแน่เหรอไงไม่เปลี่ยนปล่อยทําหนอแหละทําไว้แล้วเนี่ยโอ๋ลูกวิญญาณเนี่ยป่าราคาชื่อเนาะอันนี้ก็คือจบเลยนะครับไปพี่ทําให้หน่อยดิมาปีมาก็อาการไม่ใช่ด้วยปีแต่การซี่ซาบาบ่เนาะตะเกเลยเราปยุบจักไปส่วนปีบีบ่เนาะเตยงูใช่มานะมอทสะภควาโตอะโตสัมมาสัมพุทธะเอ๊ะโจรเนี่ยมาที่กองเลคันย่าได้มั้ยล่ะสัมมาสัมพุทธะนะมอทสะภควาโตโตสัมมาสัมพุทธะ

ตัวหมดเหมยอาจารย์ตะค้านสิจีรน้องสิด <laughs> ิอนาคตไม่ได้ไม่ตะละยัดเนี่ยไปเช็คอะไรซุ้มมาเนาะแม่ละนอนนี่จีรแต่เพียงนี้กูไม่ปูไม่จ้าล่ะโซ่แต่จอบรู้สร้างนาน高นะวะตั้งใจกันนะพี่นะกับอัยโยอพี่มาเราตื้อเลยเต็มพุ่งมาอยู่แล้วป่ะ ทีนี้พอได้ละปอเนาะเพื่อนก็กว่ายุติชิยะดันเอาไปลอยเสร็จไปละถั่วตွားละโซมโซนอคันะมาเนเนบิจาวโลถั่วตွားละถั่วตွားละตัชชะเสียงอะไรข้างนูอะเดตบาตาเลเลอคานะปุรลอยเอาเนเลลู คนนั emer, ativa, lavender, love, <te ้นก็อภิมาตัวอยู่ตรนี้ตั้ชาะที่อาคารลงไปยจนเอไปได้ทุกเรื่างมันชีวนะตะ้กบปรมาชิวะปมร่มชิวะ่ขาัไปตัวนู้ล่าว่าแะ้วกว่าฟ้าไม่ไดยเดียวมมันสั่นเลยเดเดยเนี่ยเเนี๋ยวเดวีเียเียวเดวเเดีีีเเยเเดเน

กาบของใจครับหนึ่งมื่โอ้ยใส่ฉายกูโอ้โหแกเปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ฟังฟังหนึ่งหมื่นลอ,อยมานะพี่นะกาบขอกำลังใจนะพี่นะโอ้ยมันเป็นร่างที่ออกมาจากผานังกำแพงวุบเดียว คำบุบเดียวมันเลยทําให้ผมสะดุ้งพี่น้องครับปอเลยเด้อปอครับเนี่ยตะขาบแล้วปอแล้วัจฉิงตู่บาัจฉิงตู่นุบปอแล้วเนาะเออเนี่ยตะบิบาตกจากแล้วอสินทียอกออกนุบมาตะกาปอกเนี่ยแล้วไปทานอ๋อปริ้นปอกนี่แหละไม่ชีบาแล้วไม่ชีอูเนาะอวินปอกก็เลยจิตะปอกแท้อาชีพมันไม่กินได้โตกาวเลี้ยงเนี่ยตั้วฉีกกันนะเท้าเปลี่ยนอย่างนี้ไม่ใช่หรอกใช่นะพี่น้องไม่ชีบูไม่แต่เมื่อกี้เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยคุณน่ากันตาลหน้าใกล้ๆเลยที่น้ามาชื่อในอตันปูษาမျိုး กลับไปเตาเมรเสียงเพราะว่ามันเป็นเสียงเหมือนเหมือนลากเหล็กอ่ะพี่อะตันก็ตะคูตันซวยในอะตันปုံซาမျိုးแหะเสียงมันลากพี่เอ้ยดาบิพี่บินี่ขานี่ใส่ทันพี่ โอ้ยซ <isma> <Yeah, S 1> ่าพี่บีนี่ก็เลยตีทันตีทันเฮ้ยกระโดดด้วยตูดไล่หน่าเลยโซติเสียผมเมื่อกี้นะตนตนเจียวน่ะตูดไล่หน่าเลยแหละก็ไม่เป็นไรไล่ไล่ล่ะกว่าอนักษรอนักษรเนี่ยปีนเนี่ยก่อนแล้วจอดไม่ถึงได้มั้ยซ้ําซิ หายใจลึกๆหายใลึกๆหนึ hmm. ah, nah, oh so afraid, ่งหมื่นกว่าคนนะครับสวัสดีนะครับพี่เพื่อนไปเดินไปเดี๋ยวจะพาเข้าไปลึกๆตัวละตัวละเซตตัวละหัวเทนที่อยู่มีดูโคตรแม่เลยเด็กเอาตรงๆนะพี่นะถ้าผมพูดแบบกลางๆไม่เอียงเลยนะพี่นะชิลๆเรียนเบียร์แม่เนาะ แทบจะไม่วิ่งหนีเลยครับถ้าพี่สังเกตดีๆนะครับประมวลภาพประมวลการทํางานมนดีนะไอ้นิกเนี่ยวิ่งน้อยมากโอ้หเอาแบบต่างเื่องิการข้อคาถาใส่เลยอันนี้ก็ตุกะพี่อยันเน่ตัวเต็งมาพี่เนาะตข้มีมีลันี้เนี่ยคาถายดบาเปลี่ยนยางวว่าแบอลเนาะชิวมาเจ้าบอเนี่ยคาถายดวิบิมยางเงินนะตัวเสีงมืนอะไตก แบบน้ำหนักตัวก็ดีแล้วสิอ่ะปริญท้ายใหญ่ด้วยพี่จริงๆก็แล้วพยายามแล้วห่มเด้พยายามนี่ห่มเด้ไอ้กูยีเด้พยายามนี่จะท้านมือมือนี่ตีไปจ้าบ่เนาะพยายามนี่สรอกะระวังระเบียบไม่มีเข้าใจมั้ยบ่วิ่งนี่ยะสวยมืออไตวันนี้กูตั้วตุยบ่ด้วยตรุบๆก็ลุกไปในนี่หลุขอเลยเนาะโอ๊ยไปนี่เอออัยาที่จู